อัปเดตข่าวสารของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ ที่มาคราวนี้นะคะ มีเรื่องมาให้เซอร์ไพรส์บลิงกันอีกแล้วค่ะ งานนี้นะคะสงสัยค่ะว่าลูกสาวเรานะคะจะมาชวนเมาซะแล้วละมั้ง เรียกว่างานนี้ค่ะทำเอาบลิงหลายคนนั้นประหลาดใจพอสมควรนะคะ ถ้า YG ค่ะจะรับงานนี้ให้กับเธอค่ะ เอ๊ะ หรือว่าไม่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเจนนี่เนี่ยก็รับโฆษณาโซจูมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่ามาคราวนี้ค่ะน้องลิซ่าค่ะมาแบบเมาทั่วโลกกว่านะคะ เพราะว่าเห็นเขาว่ากันว่านะคะ เธอค่ะกำลังจะรับงานโฆษณาให้กับ Chivas Regal นะคะ ใช่ค่ะฟังไม่ผิดนะคะ เป็นแบรนด์เหล้ายี่ห้อดังค่ะ ที่เรารู้จักกันมานานนะคะ โดยล่าสุดค่ะมีแหล่งข่าวนะคะ มีการโพสต์คลิปค่ะ ขณะที่ลิซ่านะคะถ่ายทำงานอยู่ค่ะ โดยมีนางแบบสาวนะคะจากโมร็อกโกค่ะ มาร่วมถ่ายแบบด้วยกันกับเธอนะคะ เห็นเขาบอกว่านะคะจริงๆเนี่ยมีรูปเบื้องหลังนะคะอีกเพียบค่ะ แต่ก็ขออุบเอาไว้ก่อนนะคะ ยังแชร์ไม่ได้ตอนนี้ค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าอันนี้ค่ะถ่ายทำที่เกาหลีนะคะ ไม่ใช่ที่ LA ค่ะ ว้าว นี่จะมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วใช่ไหมคะเนี่ยแม่ค้า มาคราวนี้ค่ะก้าวหน้านะคะ ไปขาย Chivas Regal กันเลยเหรอคะเนี่ย แถมยังเห็นนะคะคุณOlivier Rousteing นะคะที่เป็น Creative Director ค่ะของ Balmain นะคะ ที่เห็นเขาว่ากันว่าน่าจะเกี่ยวกับงานนี้ด้วยนะคะ ก็ได้เข้ามากดติดตาม IG ของน้องลิซ่า Blackpink แล้วด้วยนะคะงานนี้ค่ะคงจะต้องตามดูกันต่อไปนะคะ แต่ว่ามีคลิปมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะใช่นะคะ ไม่น่าจะผิดตัวนะคะ หรือคุณผู้ชมนะคิดว่ายังไงนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ก็ดูเหมือนว่าแม่ค้าค่ะ ยังคงเดินหน้านะคะขายของต่อไปค่ะแอดก็เอาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของน้องลิซ่าเนาะเอามาอัปเดตให้ดูค่ะ เห็นมีคลิปนะคะ เกี่ยวกับเบื้องหลังนะคะ การทำงานของเธอออกมาค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า